เพราะนั้นถ้าใครอยากจะได้เร็วๆนะ อยากจะมีบุญแบบ
ครับ
แบบที่ได้ทันใจเลย <coughs> ไม่ติดขัดนะไม่เนื่องเมื่อไม่มีสร้างไม่มีทุนและอยู่ต่อมาก็อย่างหลวงพ่อโตว่าลูกเอ้ยบุญเจ้าไม่สร้างทานเจ้าไม่มี
ใช่ครับ
ถึงเวลาที่เจ้าไปที่ไหนก็แต่ได้แต่อ้อนวอนบวงสรวงและขอ ห้าข้อเนี่ยถ้าพุทธบริษัทเว้นนะ จะโชคดีมหาศาลเลย
สำหรับใครนะครับที่ไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆสำหรับพระเกจิเก่งพระเกจิดีที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับฝากติดตามช่องจ้าสุมาอี้และอีกหนึ่งช่องทางแฟนเพจ นักบุญพเนจรนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆในครั้งต่อไปนะครับ
เราดูบารมีของพระพุทธเจ้าทานบารมีศีลบารมีบารมีทั้งหลายเนี่ยทานบารมีศีลบารมีเนกขมมะการออกบวชปัญญาวิริยะขันติสัจจะอธิษฐานเมตตา เราต้องสร้างบารมีเหล่านี้ขึ้นมาถึงจะได้โชคได้วาสนาถึงจะตกอับจน สิ่งนี้มันก็จะกลับมาช่วยเหลือเราดูดิ พระมหาชนกตอนไป ชาติ สิบชาติ
ครับ
เป็นพ่อค้าลอยเรือลงไป เรือแตก เรือแตกได้กระดานแผ่นหนึ่ง มณีเมขลาแม่มหาคงคาสมุทรมาบอกว่าท่านเนี่ย ยังจะมีความหวังรอดชีวิตอยู่หรือตราบใดที่ข้าพเจ้ามีแรงข้าพเจ้าจะไม่ย่อท้อทำไมท่านจะต้องต่อสู้เพื่ออะไร ต่อสู้เพื่อให้มีชีวิตอยู่รอด ผลที่สุด มณีเมขลาต้องยอมแพ้ต้องอุ้มขึ้นฝั่ง คนเนี่ยถ้าเป็นคนเนี่ย <coughs> ไม่มีศรัทธาเป็นเบื้องต้นอะไรก็จะขอขอขอเนี่ย มันมันตรงข้ามกับสละใช่ไหมพระโพธิสัตว์นี่ท่านจะสละออกสละออกสละออกแล้วท่านถึงคนสละออกเนี่ยเราจะได้มาได้มาได้มาคนเราเนี่ยนะ
ใช่ครับ
มันจะมีอยู่อย่างหนึ่ง จะ คนที่เขาสร้างสมทานศีลภาวนาบารมีพวกนี้ คำว่าจนจะไม่มีสำหรับเขา
ใช่ครับ
และอีกอย่างหนึ่งเขาจะไม่สนใจเลย
ครับ
เขาไม่สนใจว่าเขาจะทำไปแค่นี้จะได้อะไรตอบมาแค่นี้เขาไม่คิดไม่ถึงคิดถึงกำไรและขาดทุน เขาจะเป็นผู้ให้
ครับ
เหมือนพระโพธิสัตว์ทานบารมีสร้าง เพราะนั้นถ้าใครอยากจะได้เร็วๆนะอยากจะมีบุญแบบ
ครับ
แบบที่ได้ทันใจเลย <coughs> ไม่ติดขัดนะ
ใช่ครับ
ให้ทำทุกวันสั่งสมขึ้นทุกวันเหมือนพระโพธิสัตว์เพราะนั้นอยากจะบอกว่า ตัวอย่างที่ดีที่สุดสำหรับมนุษย์เรา
ครับ
หลักสูตรของโพธิสัตว์ควรเอามาใช้
มีอะไรบ้างครับผม
ทานบารมีศีลบารมีการออกบวชเนกขมมะปัญญาแสวงหาปัญญา ขันติสัจจะอธิษฐานเมตตาอุเบกขา นี่แหละ บารมีสิบบารมีสามสิบ สวดทุกวันทำทุกวันแล้วบารมีมันจะเกิด ให้ทุกวันเนี่ยก็ทานก็ให้
ครับ
ศีลเราก็รักษากายวาจาใจเนกขัมมะเราก็บวช ใช่ไหมยิ่งคนอยู่ในวัดอ่ะ ทำวัดสวดมนต์กวาดวัด ไม่ต้องมีโรคภัยไข้เจ็บคนที่มา บวชเนี่ยเขาไม่รู้อานิสงส์ที่กวาดวัดลานวัดอะไรเขาได้บุญไปแล้ว
ครับ
ทุกอย่างที่นี่เราอยู่บ้านน่ะ
ครับ
ทำไมต้องสวดอิติปิโสสิบเก้าจบก็นี่ไง
ครับครับ
พลานุภาพเนี่ยขนาดคนโบราณทำตารางช่องไว้ตั้งเจ็ดวันอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสอิราชากตาสติอย่างเงี้ย ก็คือบทพระคาถาของอิติปิโสเอามาบก
ครับ
บทนี้ ฝนตกบทนี้
อืม
มีกำลังบทนี้มีอำนาจบทนี้มี ป้องกันบทนี้มีนี่เนี่ยเขาก็จะบอกไว้หมดโชคลาภวาสนา ก็อย่างคาถาพระศรีวลีนาชาลีติอย่างเงี้ย
ครับ
นะ นะเมตตาโมกรุณาพุทธปานิทายินดี ยะเอ็นดูสำเร็จด้วยนะโมพุทธายะเนี่ยคาถาพระพุทธเจ้าห้าพระองค์
ครับ
เมตตาบารมี ก็เนี่ยถ้าใครทำอย่างนี้ได้สิ
ครับ
อันนี้ชีวิตอยู่ต้องการต้องการต้องการนี่คือโลภไง
ครับ
ไม่เนื่องเมื่อไม่มีสร้างไม่มีทุนและอยู่ต่อมาก็อย่างหลวงพ่อโตว่าลูกเอ้ยบุญเจ้าไม่สร้างทานเจ้าไม่มี ถึงเวลาที่ เจ้าไปที่ไหนก็แต่ได้แต่อ้อนวอนบวงสรวงและขอ สู้คนที่ทำทุนบารมีเนี่ยถึงเวลาแล้วเนี่ยทุนบุญบารมีเนี่ยจะตอบสนองให้โดยที่ ไม่ต้องไป อะไรเทวดาก็เอาเจ้าไม่อยู่หมายความว่ามันจะเทมาหลั่งไหลมาตามบุญวาสนาที่ตัวเองได้ทำ เพราะนั้นบารมีสิบเนี่ยทานบารมีต้องสร้างใส่บาตรทุกวัน ศีลบารมีอ้าวต้องรักษาไม่ฆ่าไม่ลักไม่ประพฤติผิดในกามไม่กล่าวเท็จ ไม่ดื่มกินสุราไม่อะไรเห็นไหม ทุกวันเนี่ยศีลห้าเนี่ย <coughs> แค่เรามีห้าข้อเนี่ยหนึ่งที่มันทะเลาะกันทุกวันนี้นะ หนึ่งนะ คนไม่มีศีลโดยการที่เป็นลักขโมย ข้อที่สอง โกงกันคอลเซ็นเตอร์เห็นไหมโกงกันนั่นเนี่ย
ครับ ครับ ใช่ครับ
อ่าแล้วก็ การฆ่าเนี่ยข้อที่หนึ่งเนี่ยตัดรอนทอนอายุ
ครับ
คุณไปศาลเนี่ยไปหาร้อยทั้งร้อย
ครับ
คุณเนี่ยไปตอกเล็บเขามาคุณไปฆ่าสัตว์คุณไปทำร้ายคนนั่นคนนี้มาทั้งนั้น
ครับ
อันนี้ไงมันถึงเป็นวิบากก็ก็มันสร้างไม่เหมือนกันเนี่ยคนหนึ่งสร้างบุญหนึ่งดีแต่ว่าคนสร้างบาปมันก็ไปสร้างบาปซะนี่
ครับ ครับ
เห็นไหมก็มันผิดศีลเนี่ยฆ่าลักประพฤติผิดในกามก็ในสังคมมันเป็นอย่างเงี้ย
ครับ
ทุกวันเนี่ยมันก็เป็นเรื่องเนี้ย ไม่อายุหรือ เกิดอุบัติเหตุรถชนกัน คู่กรรมคู่เวรคู่กัด
ครับ
มาตามร่างตามผ่านอ่าอทินนาทาน ก็ มาโกงกันอย่างยุคนี้
ครับ
ยิ่งโลภมากเนี่ยยุค
ครับ
ออนไลน์ใช่ไหม
ใช่ครับ
ดิจิทัลโกงกันฉิบหายไปปวง นะ ผิดลูกผิดเมียกันคู่ครองกันอยู่นี่ ไม่รู้จักพอ อ้าว หลอกลวงกันพูดน่ากลัวว่าพระเนี่ย ที่มันเป็นข่าวนั่นแหละ
ครับ
ก็ดูเอาเถอะ แม้แต่คนเดี๋ยวนี้ก็สอนให้ลูกไอ้พูดอะไรเป็นลักษณะหาเงินหาทองเป็นมุ่งหวังลาภสักการะไปทั้งหมด
คุ้นๆ
นั่นแหละ
<chuckles> ครับ
เราไม่ว่ากันละ
ครับผม
เออแล้วก็ดื่มกินสุราเมรัยห้าข้อเนี่ยถ้าพุทธบริษัทเว้นนะ จะโชคดีมหาศาลเลย อาเสวนาจะพารานังเลยไม่ต้องเข้าไปใกล้เลยดีที่สุดนี่แหละ เพราะนั้นน่ะ เราต้องสร้างทุน ตามที่พุทธเจ้าว่า ทานบารมีทานอย่างต้นอย่างกลางอย่างสูงสุดรักษาศีล ตั้งแต่ศีลห้าศีลแปดศีลสิบศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดก็รักษาไป มันควบคุมพฤติกรรมอยู่ที่กายวาจาใจ เมื่อเราควบคุมพฤติกรรมเราได้ ไหว้พระสวดมนต์อิติปิโสพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณหนึ่ง สร้างพลังจิตเกิดขึ้น สอง เราจะได้รู้ว่าพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณมีอะไร เนี่ย เราก็พยายามทำจิตอยู่กับสิ่งที่ประเสริฐสุดเพราะว่าในสารูปในโลกนี้ไม่มีใครใหญ่โตเท่าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เลยเพราะสารูปเนี่ยพระเจ้าตนหลวงตรงนั้นองค์นี้อยู่นั่นนู้นนี่เนี่ยก็คือเขาสร้างสิ่งที่ดีพระพุทธเจ้าเนี่ย ดีที่สุดเป็นพระอรหังสัมมาสัมพุทโธ ขจัดโพยภัยขจัดทุกโศกโรคภัย อย่างโลกเข้าเมืองเวสาลีให้พระอานนท์เอารัตนสูตรไป สังวาสพ่นคาถาเป่าคาถา โลกหาหายอย่างเงี้ย
ครับ
สัพพทุกข์สัพพโศกคนที่ทุกข์ยากลำบาก มีทรัพย์แล้วอ้าว อย่างพระเจ้าอชาตศัตรูฆ่าพ่อพระเจ้าได้ไปโปรดให้มาทำสังคายนาธรรมเนี่ยอานิสงส์ถึงมีก็โทษก็เบาบางลง ทานศีลภาวนาเนี่ยถ้าคนใดสร้างเนี่ยคนใดสร้างทานมากเป็นคนมีทรัพย์มาก และทุกวันเนี่ยเกิดมาเนี่ยได้แต่ขอ ไม่ทำอ่ะ
ครับ
ขอเนี่ยแล้วนั่งขอเนี่ยตั้งแต่วันเกิดจนถึงวันตายเนี่ยโอ้ ไม่มีทางสำเร็จหรอก
ครับ
อัตตาหิอัตโนนาโถไม่ช่วยตนได้แต่ขอไม่เป็นผู้ให้เลย
ครับ
นี่แหละไม่มีบุญไม่มีทุนยิ่งคนมีแล้วมีตนียิ่งเก็บหวงไว้ก็นั่นแหละตายไปก็ถึงจะเป็นสัตว์เป็นงูเป็นผีเป็นเปรตเฝ้าทรัพย์ของตัวเองอีกต่างเพราะว่า ติดตนีเนี่ย พระเจ้าถึงบอกว่าให้ให้ ยิ่งให้ยิ่งได้เหมือนพระโพธิสัตว์เจ้า
อืม
ชาติที่สุดสุดท้ายก็นิพพานไปเลย
ครับ
นี่ไง เพราะฉะนั้น ชีวิตเราเกิดมาเนี่ย เราอย่าไปคิดแต่จะเอา เราต้องเป็นคิดผู้ให้ เราไปดูเถอะ คนที่ให้คนอื่นนั่นนะแล้วคนอื่นจะมาให้ตัวเอง คอยดูไปสังเกตดูเถอะถ้าเราเป็นผู้ให้คนอื่นนะแล้วคน คนอื่นเขาจะเอามาให้เอง เนี่ยเหมือน
ครับ
หลวงพ่อแม้นไปไหน ครูบาศรีวิชัยไปไหน
ครับ
คนก็ไปล้มทำบุญที่ท่าน ใหญ่ยศ กับใหญ่คุณธรรมใหญ่ศีลธรรมมันไม่เหมือนกันนะ
ใช่ครับ
ใหญ่ยศเนี่ยถึงแม้จะเป็น พระราชาคณะอะไรอยู่ตรงไหนนะ แต่ถ้าไม่มีคุณธรรมก็ไม่มีประโยชน์อะไร
ใช่ครับไม่มีคนไปทำบุญนะครับ
ใช่ ถ้าคนใหญ่ศีลใหญ่ธรรมเนี่ยไปไหนก็มีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาแผ่เมตตาให้แก่คนแก่สัตว์แก่ผี เขาเห็นเขาก็รักผีเห็นผีก็รักเพราะในอานิสงส์เมตตาว่าไว้นี่สุขังสุปฏิสุขังปฏิพุทธันตินาปาปะกังสุปินังนปัสสติ มนุสสานังปิโยโหติอมนุสสานังปิโยโหติเทวตารักขันตินาสวาอาคีวาวิสังวาสัทธังวากรรมติทุถังสมาธิยติ สมาธิยติ มุขวันโนวิปสีทติอสามุลโหกาลังกโลติอุตลิงอปติวิชันโตพมโลกุปโคโหติอานิสงส์สิบเอ็ดข้อ สุขังสุปฏิ ตื่น หลับเป็นสุข
ครับ
อานิสงส์เมตตานะคนเจริญเมตตานะ
ครับ
ไม่ใช่คนไม่มีเมตตานะคนมีเมตตานะนี่เฉพาะนะพุทธเจ้าตรัสไว้นะ หลับเป็นสุขแผ่เมตตาแล้วเป็นสุข สุขังปริพุทธันติตื่นขึ้นมาก็เป็นสุขณปาปะกังยามหลับไม่ฝันร้ายคนมีเมตตานะ นะไม่ฝันร้ายณปาปะกังสุปินังไม่ฝันร้าย มนุษย์สานังปิโยโหติไปที่ไหนคนรัก อามนุษย์สานังปิโยโหติ ไปที่ไหนอามนุษย์รัก เห็นไหมไม่ทำอันตราย เทวตาลักขันติเทวดาย่อมรักษานาสวะอคีวาวิสังวาสัทถังวากรรมติตุวุตังไฟหอกดาบยาพิษ ไม่สามารถทำอันตรายแก่คนผู้มีเมตตานั้นได้ เมื่อขณะที่ปฏิบัติอยู่ สมาธิมุขวโนวิปัสสีตติ เมื่อปฏิบัติสมาธิอยู่ ตายในขณะนั้นกาลังกโลติอุตลิงอปติวิชันโตพรหมโลกุปโกโหติ ตายปุ๊บเนี่ยปฏิบัติสมาธิปั๊บจิตถอดไปเกิดในเทวโลกเลย เนี่ย คนที่ปฏิบัติกรรมฐานเขาไม่ห่วงหรอกถอดจิตปุ๊บเขาไปเกิดในพรหมโลกโน่นเพราะเมตตาจิต คนที่สร้างเมตตาจิต ต่างจากคนบาปนะ คนบาปทำไม่ได้หรอกเพราะคนบาปทำไม่เป็น บุญคนบาปทำไม่เป็น แต่ว่าบาปคนทำบุญก็ทำไม่เป็นเหมือนกัน
ครับ
นะเพราะนั้นน่ะ เราทำอะไรเนี่ยต้องสะสม สี่อสงไขยปลายแสนมหากัปของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ใช่น้อยๆหนึ่งกัปเนี่ยแท่งแท่งหินสี่เหลี่ยมร้อยวาสี่เหลี่ยมเหมือนเหมือนลูกเต๋า ปีหนึ่งเทวดาเอาผ้าสบายทิพย์มาลาด นั่นแหละจนว่าหินนั้นหมดทั้งก้อนราบ เสมอแผ่นดินเมื่อไหร่นั่นแหละกัป นี่สี่อสงไขยก็คือสี่ที่นับไม่ได้แล้วอสงไขยแปลว่านับไม่ได้นับได้แต่มันนับมันเยอะเกิน แสนมหากัปนี่ก็หนักแล้ว กัปหนึ่งก็ถือว่าหนักแล้ว นี่โอ้คนเราเกิดมาไม่ได้สั่งสมบุญอะไรเลย ก็อย่างที่ว่าเนี่ยนางเอาดอกบัวสี่ดอกไปเกิดเป็นเทวดา ไอ้คนที่เกิดมาในมนุษย์เนี่ยก็เกิดมาอย่างเงี้ยได้เงินไม่ดีมาเอามาทำบุญมาสร้างกุศลก็อย่างวัดคณิกาผลเนี่ยที่ว่านี่นะ
ครับ
เพราะนั้นน่ะเราทำบุญเนี่ยทำด้วยเจตนาเจตนาหังกัมมังวทามิทำด้วยเจตนาอันบริสุทธิ์ เราจะไม่มีโทษเราจะเป็นคนที่สั่งสมบุญขึ้นทำไปเรื่อยๆคนให้ทรัพย์จะได้ทรัพย์คนให้ข้าวจะได้กำลัง คนให้ผ้าผ่อนทนสบายชื่อว่าให้ผิวพรรณวรรณะใครได้ปล่อยสัตว์ชื่อว่าทำให้อายุยืนไม่ทรมานเบียดเบียนคนอื่นสัตว์อื่น นี่คืออานิสงส์ที่เราถวายยุกยาเราก็ได้ สุขภาพพลานามัยสมบูรณ์คนโบราณเขาจึงทำเนี่ย ขุดน้ำบ่อ
ครับ
ก่อศาลาสร้างถนนสร้างโรงพยาบาล
ครับ
สร้างโรงเรียน สิ่งเหล่านี้มันเป็นประโยชน์สำหรับคนเยอะ สร้างถนนคนก็ได้เดินเยอะขุดน้ำบ่อไว้ คนก็ได้กินได้ดื่ม เหมือนนายนายสารเจีย ที่อินเดีย
ครับ
บ้านอยู่ฝั่งนี้ ภูเขากั้นอยู่อย่างนี้ ข้างนี้มีถนนดีแต่ถ้าจะออกจากหมู่บ้านนี้ต้องอ้อมไปไกลถึงจะไปเข้าถนนดีไปสู่โรงพยาบาล
ครับ
ถ้าออกทางนี้มาแค่นิดเดียว เขากั้นแค่นี้ วันหนึ่ง เมียป่วย เอาเมียไปส่งโรงพยาบาลอ้อม ไม่ถึงโรงพยาบาลเมียตายซะก่อน กำลังใจเกิดขึ้นเราจะต้องทำเจาะถนนขุด ขุดเขาทั้งลูก ชื่อนายสารติไปดูในในนี่มีนาย นายสารติ นายสารจิหรือสารติเนี่ยคนอินเดียที่เจาะเขาเข้าไปทำเป็นหนังเลยอ่ะ
อืม
เขาไปทำเป็นหนังเลยเพราะมันอุตสาหะ ใครเห็นก็บอกบ้าแล้วไปเจาะเขาทำถนนข้ามมันเป็นไปไม่ได้ มันทำอ่ะเอา จากที่ด้านนี้เป็นหน้าผา ด้านนี้ขึ้นมาอย่างนี้ มันทำเอาจนเป็นถนนได้นะ
อืม
คนก็ยกย่องสรรเสริญนี่ไง เจตนาแบบนี้ไงถึงจะทำให้คนชนะคนและเป็นคนมีบารมีเนี่ยเพราะอดทนที่จะสร้างอดทนที่จะทำอดทนที่จะทำบารมีให้เต็ม ทีนี้พวกเราเนี่ยมันไม่สร้างกันเนี่ยอย่างที่ปรารถนาอยากจะรวยอยากจะรวยที่คิดจะจะเอาไม่เคยให้เนี่ย ก็ดูสิ น้ำอ่ะมันอยู่ในแก้วอ่ะ ตั้งไว้อยู่เฉยๆมันก็แห้งลงแห้งลงพร่องลงพร่องลง ถ้าไม่เติมมันอ่ะ มันก็ไม่เต็มนั่นแหละมันก็แห้งไปมันมันก็หายไปเลยใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่
เออกันนั่นแหละฉันใดก็ฉันนั้นทุนไม่มีอ่ะบุญไม่มีอ่ะ คิดจะจะเอาบุญที่ไหนมาเราไม่มีอะไรเสริมซักอย่างในชีวิตอ่ะ จะกินของเก่าของเก่าก็หายไปทุกวันหากินแสนยากนี่จะเล่าเรื่องมีเวลาอยู่ไหม
มีครับผม
อ่าเดี๋ยวจะเล่าเรื่องเนี่ย อานันทเศรษฐีเนี่ยเรื่องมีในธรรมบท อานันทเศรษฐีมีลูกชื่อว่ามูลสิริ อานันทเศรษฐีรวยเป็นเงินเป็นแปดสิบเป็นล้านเยอะแยะไปหมด ขอทานมาขอไม่ให้อะไรใช้ลูกน้องไล่ตะเพิดตัวเองตะเพิดให้เขาน้ำสาดด่าไปมั่ง ไม่เคยบริจาคข้าวไม่เคยบริจาคอะไรให้คนสักอย่าง เกิดมาเนี่ยมารวยเพราะว่าอานิสงส์บุญที่ไปบอกประกาศกับคนในชาติก่อนนั้นว่า ท่านทั้งหลายบัดนี้พระปัจเจกพุทธเจ้าท่านเสด็จมาบ้านเรา ขอให้เราเตรียมตัวใส่บาตรแค่นี้เอง
อืม
นะทีนี้ บุญตัวนี้ เหมือนกับบอกให้คนเอาทรัพย์มารวมกัน ชาวบ้านไปทำบุญก็เอาทรัพย์มารวมกันเหมือนคุณไปสารธรรมนี่แหละ
ครับ
เขาเป็นคนบอกแล้วเขาก็เป็นคนทำด้วย นี่ไง เนี่ยคุณไปสาร เขาไปพบครูบาอาจารย์ข้างบนเขาก็บอกว่าให้ชวนมหาคนมหาชนคนสร้างบุญและอีกหน่อยนะเขาจะได้ทั้งทรัพย์อีกหน่อยเขาจะเกิดมาเขาจะเป็นทั้งบริวาร มีทั้งบริวารเยอะแยะไปหมดก็เหมือนที่ โยมจ้า
ครับ
เจ้า หล่อพระ
ครับผม
อานันยโธนั่นแหละ
ครับ
พระองค์เดียวดึงคนมาเป็นหมื่นเนี่ย
ครับ
นั่นแหละ ก็อย่างนั้นแหละต่อไปเจ้าก็จะต้องเป็นพระ ต้องเป็นนำคนในโลกของพระเหลืองอีก
โอ้
นี่ไง
นึกว่าเป็นเศรษฐี
เออก็ก็เป็นเป็นจนพอแล้วก็เบื่อนั่นแหละเป็นจนพอแล้วก็จะเบื่อนั่นแหละ
ไป <chuckles> เป็นพระ อ๋อ ครับ
ทีเนี้ย อานันทเศรษฐี สั่งลูกอีกห้ามเอาของพ่อเนี่ยไปทำบุญ
อืม
ให้เก็บไว้ให้ได้เยอะที่สุด เขาไม่รู้หรอก เขาว่าตายไปเขาไม่สนเขาก็เห็นคนตายเขาเขาไม่อยากตายหรอก
ครับ
คนที่เป็นอย่างเงี้ยเขาเป็นเศรษฐีเขาไม่อยากจะตายหรอก ถ้าเขาซื้อได้เขาซื้อแล้ว
ครับ ใช่ครับ
อ่าทีนี้ อานันทเศรษฐีผลที่สุดมาพ่ายต่อมัจจุคือความตายตายไป ตายแล้วไปเกิดเป็นที่ไหน จากชาตินั้นในธรรมบทบอกไว้ไปเกิด อยู่ในหมู่บ้านของคนขอทาน
อืม
ทีแรกตายไปเกิดเป็นเปรตก่อน
อืม
ไม่มีอะไรจะนุ่งไม่มีอะไรจะกินเพราะว่าไม่เคยทำบุญข้าว ทัพพีหนึ่งก็ไม่เคยให้ใคร ผ้าผ่อนตอนสบายผืนหนึ่งก็ไม่เคยให้ ตายไปก็ไปเป็นเปรตอยู่ป่าช้า อยู่ต่อมาก็มาเกิด ในท้องหญิงจันทาน
อืม
พอไปเกิดลงตั้งท้องในบ้านของคนขอทานอินเดียคนขอทานมันเยอะ
ใช่ครับ
ทีเนี้ยพอมาเกิดปุ๊บเนี่ย เอาแม่มันเดือดร้อน ไปขอใครมันยากที่เขาจะให้
อืม
บางคนเนี่ยเห็นไหมข่าวออกมาจ้าดูไหมที่ ห้างสะดวกซื้อ อยู่ๆมันไม่มีอะไร แม่มันท้อง เข้าห้างไปขโมยเขา มันสอนแม่มันตั้งแต่โน่นมาแล้วในท้องมาแล้ว
ครับ
ออกมามันก็เป็นอย่างนั้นแหละเพราะแม่มันทำด้วยกรรมร่วมไง
ครับ ครับ
หญิงจันทานก็มีกรรมร่วมกับ เพราะมันไปดูถูกตั้งแต่ว่าเฮ้ยเจ้าจนอย่ามาใกล้ข้า เจ้าจงหนีไปอย่างเงี้ยมาข้าไม่ให้เนี่ยนี่แหละกรรมที่อย่างนี้แหละมันก็ไปตกแล้วมันจะเป็น วิบากกรรมที่คนที่เคยจนเนี่ยนะ
ครับ
ส่วนใหญ่คือคนที่รวยแล้วเราประมาทกินบุญเก่าแล้วจนว่าลืมตัวทาง
ครับ
ลืมตัวเองสร้างทุนบุญกุศลไว้ ตัวเองถึงตกต่ำถึงที่สุดเนี่ยคนรวยๆทั้งนั้นน่ะคนที่มาจนที่สุดเนี่ยเพราะว่าหิตนีทรัพย์หวงทรัพย์ไว้เกิดมาก็ไม่มีทรัพย์ให้ใช้อนันทเศรษฐีก็ประเภทเดียวกันไปเกิดในหญิงจันทานเอาเขาเดือดร้อนอีก จนแม่มันทนไม่ไหวไปที่ไหนก็โดนเขาสาดน้ำลายถมถุยน้ำลาย โอ้ได้เจ็ดปี แม่มันทนไม่ไหวแล้วเอากระป๋องให้ เอาอันนี้ไว้ขอทานสอนอย่างนี้สอนได้แล้ว แม่ทิ้งเลย เห็นไหม ผลหนึ่งโซซัสโซเซมาที่บ้านตัวเองมูลศิริผู้เป็นลูกเป็นเป็นเศรษฐีแทนเขานิมนต์พระพุทธเจ้ามาพอดีลูกมีบุญหน่อย จะเข้าบ้าน เห็นเด็ก คืออนันตเศรษฐีกลับชาติมาเกิดเจ็ดปีมันนอน คุดคู้อยู่หน้าบ้านประตูบ้าน เนี่ยคนเราวิบากกรรมมันมี เออมันมีมันมีบาวิบากกรรม คนที่เรารู้จักกันคนที่เราได้สนิทสนมกันคนไปมาหาสู่ไม่ใช่ใครหรอกเพื่อนอดีตชาติมันมีความผูกพันกันทั้งนั้น นี่ไม่ใช่ใครหรอกอย่างพวกเนี้ยมันก็มาของมันอย่างเงี้ย เนี่ย นายอานันทเศรษฐีเข้ามา พุทธเจ้ายิ้มพระนนท์สงสัย พระองค์ยิ้มอะไรพระเจ้าค่ะก็นั่นไง นอนยังไงอานันทเศรษฐี เข้าบ้านฉัน พุทธเจ้า ฉันเสร็จมูลศิริขอ บอก ให้ พระองค์แสดงธรรม ทีนี้อยู่มา ถาม บัดนี้พ่อเสด็จ พระผู้มีพระภาคบัดนี้พ่อข้าพระองค์ไปอยู่ที่ไหนเลยพระเจ้าค่ะก็ดูหน้าบ้านแล้วไง
อืม
เออไม่เชื่อเอาไปตามมา มานั่งตรงหน้าพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าถามเธอเป็นใครมาจากไหน ข้าพเจ้าชื่ออนันทเศรษฐี มาจากขุมเปรตมาเกิดเป็นคน เป็นพ่อของมูลสิริผู้นี้ มูลสิริตกใจเนี่ย โยมไม่เชื่อหรอกอย่างนี้โยมไม่เชื่อ พระเจ้าก็ถามต่อไป เธอเอาเคยเอาทรัพย์ไปฝังไว้ มีไหม มีพระเจ้าค่ะกี่หลุมเจ็ดหลุมอ่ะงั้นไปไปชี้ขุมในบ้าน มูลสิริก็เอาคนตามไปเลย หนึ่งหลุมขุดออกมาพบสองเจ็ดหลุมเต็มไปหมดเนี่ยเชื่อเลยพ่อนะเด็กไม่มีบุญเกิดมามาถึง มาเป็นลูกเออมาเป็น เด็กขอทาน มูลสิริรู้จะเลี้ยงดูพ่อให้ดีอยู่ไม่ได้ไม่มีบุญตายเลย
อ๋อ
ตายไปก็ตกนรกพระเจ้าถามว่าแล้วเธอตายแล้วเธอจะไปไหนไปตกนรกพระเจ้าค่ะเพราะอะไรเพราะตอนที่เป็นคนเนี่ยสร้างวิบากกดขี่ข่มเหงรีดนะออกดอกแพง ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตอะไรเนี่ย นี่แหละ วิบากกรรมมันไม่หายเพราะฉะนั้นน่ะ คนเราเนี่ย จนแล้วรวยก็ได้ มันเหมือนเขาเราคนจนน่ะอยากจะสร้างบุญอย่างนั้นน่ะ
ครับ
ก็ลองสร้างขึ้นมา คนที่เขาสร้างบารมีเนี่ยเราจะเห็นคนในโลกนี้มีหลากหลายมาก บางคนก็ศรัทธาจริตบางคนก็เป็นผู้ที่มีปัญญาบางคนก็ไม่มีปัญญาบางคนก็เป็นคนพาลบางคนก็เป็นบัณฑิตมันมีหมดในโลกนี้แหละ เพราะนั้นน่ะชีวิตเราเนี่ย เราเลือกเกิดได้ เราเลือกเกิดไม่ได้แต่เราต้องเลือกทำได้ ใช่ไหมถ้าเรารู้หลักของพระศาสนาเนี่ย
ใช่ครับ
เราเลือกเกิดไม่ได้เรารู้ว่าเราจน เราก็สร้างตามที่เรามีตามที่เราทำตามที่เราเป็นอันนี้แหละจะเป็นประโยชน์สำหรับชีวิตเรามาก ถ้าเกิดมาเพียงแต่จะอ้อนวอนเนี่ย มันไม่ได้อย่างใจหวังหนึ่ง พระเจ้าว่า ขอให้มีชีวิตอายุยืนนานมันเป็นไปไม่ได้ ถ้าลงตัวเองไม่ได้สร้างขอไม่ได้ คนจะป่วยจะตายเนี่ยเป็นมะเร็งเนี่ย บุญเนี่ยมาสร้างเอาตอนใกล้จะตายเนี่ยมันยากนะมันไม่สู้สะสมมาที่น้อยที่น้อยที่น้อยเหมือนไหว้พระสวดมนต์ใส่บาตรมาทุกวันเก็บทุนมาทุกวันทุกวันอันนี้แหละเป็นบุญกุศล ขอไม่ได้ต่อมาก็คือขอให้เจ็บป่วยเนี่ยอย่าเจ็บอย่าป่วยเนี่ย ขอให้อย่าได้จากทรัพย์เนี่ย ขอให้อย่าได้เป็นโรคาพยาธิเบียดเบียนขอให้อย่าพลาดพรากจากสิ่งที่เป็นที่รักมันขอไม่ได้ สิ่งพวกนี้มันจะเกิดขึ้นมันก็จะเปลี่ยนแปลงมันจะ มันจะเกิดดับของมันอยู่ตลอดเวลาเพราะนั้นชีวิตที่เกิดมาให้รีบสร้างทุน เหมือนเราที่น้ำเนี่ย ถ้าเราใช้ไปทุกวันตากไว้เถอะเดี๋ยวมันก็แห้งมันก็หมดไปเหมือนบุญคนไม่ เหมือนบุญคนอ่ะถ้า เกิดมาอดีตชาติส่งมาชาตินี้รวยแล้ว หยุดแค่นี้ชาตินี้ไม่สร้างนะกินบุญเก่า
ครับ
ไม่สร้างบุญใหม่จบ ต่อไปก็เป็นเหมือนอนันตเศรษฐี เห็นไหมที่เล่าให้ฟัง คนใดที่ทำแบบพระโพธิสัตว์ชีวิตขอฝากไว้พี่น้องชาวพุทธเราทุกท่าน ให้ปฏิบัติตามหลักของพระพุทธเจ้าและโดยเฉพาะยึดเอาวิถีทางของชีวิตพระโพธิสัตว์ศึกษาเรื่องประวัติศาสตร์ศึกษาเรื่องพุทธประวัติศึกษาเรื่อง ชีวิตพระโพธิสัตว์ให้มากและเอามาเป็นตัวอย่าง พระโพธิสัตว์ทำยังไงเราอยากเจริญ จะเป็นอย่าง พระพุทธเจ้าใช่ไหม เจริญแบบมั่งมีสีสุขเกิดมามีบริวารดีมียศดีเกิดในโชคโคตรยศโคตรชาติตระกูลดีเกิดมานั่งอยู่บนกองทองเกิดมาไม่มีความทุพพลภาพเราจะไปสร้างบาป ให้เราสร้างแต่สิ่งดีๆถ้าเราสร้างสิ่งดีๆไม่ฆ่าสัตว์เราก็ถือว่าอายุยืนละไม่ลักทรัพย์ไม่มีใครมาลักทรัพย์ของเราไม่ประพฤติผิดลูกผิดเมียใครเราก็ไม่มีวิบากกรรมข้อนี้ ไม่ไปกล่าวหลอกลวงใครไม่ไป call center เราก็ จะไม่ถูกใครหลอกลวง เราเว้นจากการงดเว้นจากการดื่มกินสุราเมรัยเป็นที่ตั้งของความประมาทเราก็งดเว้นจากการขาดสติ เราเป็นผู้คบบัณฑิตอยู่เสมออันนี้ทางตรงเรา ก็ขอฝากไว้ให้พ่อแม่พี่น้องชาวพุทธเราทุกท่านและได้ ฟังรายการทางช่องจ้าสุมาอี้นี่ ก็ขอฝาก ความระลึกถึงพี่น้องศรัทธาญาติโยมว่า ทำดีกว่าพูด พูดแล้วไม่ทำไม่ดี ต้องทำแล้วค่อยทำแล้วค่อยพูดจึงดี ก็ขอความสุขความเจริญ ขออำนาจคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุณครูบาอาจารย์คุณศีลธรรมกรรมฐาน อำนวยอวยพรให้ ญาติโยมที่ได้ ฟังรายการชมรายการทุกท่าน โชคดีมีชัยคิดนึกสิ่งใดขอให้ใช้ชีวิตแบบพระโพธิสัตว์ ขอให้สมปรารถนาแบบพระโพธิสัตว์ ทุกประการ เจริญสุขเจริญธรรมอายุวันโนสุขัง พลัง
ครับวันนี้ก็กราบขอบพระคุณครูบาพ่ออินทร์มากนะครับที่ว่าได้เสียสละเมตตา มา บรรยายธรรมนะครับในข้ออรรถข้อธรรมต่างๆให้เราได้รับรู้รับทราบนะครับแต่วันนี้ก็สมควรแก่เวลานะครับก็ขอฝากช่องจ้าสุมาอี้เอาไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่ได้พลาดติดตามเรื่องราวข่าวสารดีๆนะครับและโอกาสข้างหน้าเราคงจะได้มามาเจาะลึกในเรื่องราวต่างๆของครูบาพ่ออินทร์และพระเกจิรูปอื่นนะครับวันนี้นะครับก็ขอลาเพียงเท่านี้ครับครับสวัสดีครับ ในการสร้างวิหารกลางน้ำครั้งนี้เราไม่ได้สร้างแค่ตัววิหารนะครับเราจะทำเขื่อนด้วยเขื่อนตั้งแต่บริเวณนี้นะครับล้อมไปล้อมอุโบสถนะครับจนไปถึงบริเวณขอบสระแถบทางนู้นเลยจนถึง การหล่อพระพุทธญโธจำลองนะครับหน้าตักเจ็ดนิ้วนะครับเราจะทำเป็นรุ่นแรกนะครับและเราจะหล่อที่วัดนะครับเป็นครั้งสุดท้ายแล้ว วันที่ยี่สิบกรกฎาคมเนี่ยเราจะมีพิธีทอดพระป่าใครที่จองรายชื่อเอาไว้เราก็จะทำพิธีทอดพระป่าให้ในวันที่ยี่สิบและในวันที่ยี่สิบนี้จะมีความสำคัญคือคนที่เป็นเจ้าภาพทอดพระป่าเนี่ยครูบาไกรลาศนะครับจากอุโบสถดอนตองเนี่ยท่านจะทำเทียนพิเศษเอาไว้ให้